อ้ายพี่น้องคะ ว่ากระจายข้าวค่ะ เอ็นแล้วค่ะพี่น้องเอ็นแล้วมาอีกรอบนึง ใครอยู่จากว่ามาทางเฮียน มาอีกรอบนึงนี่บักม่วงข่อยปั้นอยู่คือยังนี่ ล้นลง บรรยากาศ โอ้ขอประกาศไทยมันผัดมาทางผีมันปั้นค่ะพี่น้องปั้นสายปั้นขวาปั้นสายปั้นขวา อันนี้คือเงียบเลยเนี่ยค่ะต้นบักฮุ่งกับของ จะเฮ็ดให้หัวกระจายข้าวเบิ่งหัวกระจายข้าวพี่น้อง จะเบิ่งหัวกระจายข้าวเบิ่งฐานขึ้นไป จะว่ามันเอ็นไปทางไหนจะว่าจากมีหมากเหลือซ้ำนั่นแหละค่ะพี่น้อง ขวัญมันบ่หมันปานไหน บัดนี้บักม่วงนี่ล้นแล้วหน่วยหนึ่งประตูนัง อันนี้ก็ยังอยู่ บรรยากาศ โอ้ขอประกาศไทยมันผัดมาทางผีมันปั้นค่ะพี่น้องปั้นสายปั้นขวาปั้นสายปั้นขวา อันนี้คือเงียบเลยเนี่ยค่ะต้นบักฮุ่งกันไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบักฮุ่งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณอีกพี่น้อง อันนี้หัวหน้าหัวกระจายค่ะบ้องล้มหวดนี่เอาพี่น้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เพิ่นประกาศ หลังฝนตกมาให้เบิ่ง ตอนฝนตกประกาศทายพี่น้องใจบ่เดียวพี่น้อง จากฐานลมๆอันนี้ฝนซาแล้วฝนซาแล้วพี่น้องซาแล้วตอนฝนตันแล่นวนกันอยู่ ย่านแห้งพี่น้องมันล้มแห้งคักปวด ล่ะไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบักฮุ่งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณอีกพี่น้อง อันว่า อ้ายพี่น้องคะ ว่ากระจายข้าวพี่น้อง คนยันกันลูกเขียบรถคนเอารถเข้ามาข้างในพี่น้อง คนต้องได้เอารถเข้ามาข้างใน จานลูกเห็บลงนี่คือซาจังว่าเดี๋ยวบ่แรงบ่ฮู้ว่าสิมาอีกบ่ คันมาอีกคือนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมะม่วงจากมีหมากพี่น้องรกๆออกไปไกลบ่ได้ฝนอยู่ในตลอดนี่ บรรยากาศ โอ้ขอประกาศไทยมันผัดมาทางผีมันปั้นค่ะพี่น้องปั้นสายปั้นขวาปั้นสายปั้นขวา อันนี้คือเงียบเลยเนี่ยค่ะต้นบักฮุ่งกันค่ะพี่น้องนี่รอบสอง โอ้ยสภาพดีนะค่ะลูกเห็บก็ลงอันนี้ตกแล้วตอนตกปะค่ะพี่น้องเบิ่งดู เอ็นแล้วค่ะพี่น้องเอ็นแล้วมาอีกรอบนึง ใครอยู่จากว่ามาทางเฮียน มาอีกรอบนึงนี่บักม่วงข่อยปั้นอยู่คือยังนี่ ล้นเอ็ดพ่อ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ลงส้มคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคิดอยากน้ำซุปคนอยู่ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยจะหันได้สิจมเนาะค่ะเนาะไปรอบแรกว่างหันนี่กองอ้อยอ ถังขยะข่อยปิวไหมพี่น้องจากไม่ว่ารู้จากไม่เอาอีเงิน น้อง คนยันกันลูกเขียบรถคนเอารถเข้ามาข้างในพี่น้อง คนต้องได้เอารถเข้ามาข้างใน จานลูกเห็บลงนี่คือซาจังว่าเดี๋ยวบ่แรงบ่หูไม่เอาอีเงินอันพิงอันต้นแค่ไว้พี่น้องรู้พี่ต้นแค่ออกคนสักอยู่ทางพี่ มาน้ำหัวกระจายข้าวพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหัวกระจายข้าวคนดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เย็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะคุณพ่อกำลังมาเบิ่งอยู่โอ้พี่น้อง
ไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบกฮุ้งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณพี่น้อง
เอ็ดพ่อขอบคุณค่ะสำหรับผู้ชมคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคิดอยากน้ำซุปเพิ่นอยู่ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยจะหันได้สิจมเนาะค่ะเนาะไปรอบแรกว่างหันนี่กองอ้อย
ไอ้ นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบกฮุ้งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณพี่น้อง ไอ้ นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบกฮุ้งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณพี่น้อง
บักม่วงได้เป็นถุงได้เป็นสอบพี่น้อง บักม่วงข่อยปั้นอยู่ไตอนนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องย่านแฮงให้เบิ่งผลงานหัวกระจายข้าวของ จะเฮ็ดให้หัวกระจายข้าวเบิ่งหัวกระจายข้าวพี่น้อง จะเบิ่งหัวกระจายข้าวเบิ่งฐานขึ้นไป แต่ว่ามันเอ็นไปทางไหนเจ้าของ จะเฮ็ดให้หัวกระจายข้าวเบิ่งหัวกระจายข้าวพี่น้อง จะเบิ่งหัวกระจายข้าวเบิ่งฐานขึ้นไป แต่ว่ามันเอ็นไปทางไหนเจ้า
มารอบไปรอบสองนี่ คิดว่าเพิ่นสิอยู่จังไดเรียกตนศาสตร์เพิ่นให้ไปเก็บหานซอยเพิ่นก็ได้พี่น้องนะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะพี่น้องนี่รอบสอง โอ้ยบ่สภาพดีนะค่ะลูกเห็บก็ลงอันนี้ตกแล้วตอนตกปากกาพี่น้องเบิ่งดู
เอ็ดพ่อขอบคุณค่ะสำหรับผู้ชมคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคิดอยากน้ำซุปเพิ่นอยู่ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยจะหันได้สิจมเนาะค่ะเนาะไปรอบแรกว่างหันนี่กองอ้อยมันดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เย็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะคุณพ่อกำลังมาเบิ่งอยู่โอ้พี่น้องว่าสิมาอีกบ่ หันมาอีกคือนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมะม่วงจากมีหมากพี่น้องรกๆออกไปไกลบ่ได้ฝนอยู่ในตลอดนี่ เอาพี่น้อง จากฐานลมๆอันนี้ฝนซาแล้วฝนซาแล้วพี่น้องซาแล้วตอนฝนตันแล่นวนกันอยู่ ย่านแห้งพี่น้องมันล้มแห้งคักปวด ล่ะเข้าพี่น้อง จากฐานลมๆอันนี้ฝนซาแล้วฝนซาแล้วพี่น้องซาแล้วตอนฝนตันแล่นวนกันอยู่ ย่านแห้งพี่น้องมันล้มแห้งคักปวด ล่ะคือเก่าพี่น้องพุ่นล่ะขยะเพิ่นไปปิวปั้นมา ขึ้นเบิ่งรถพุ่นล่ะสาดกองมากองกันอยู่พี่น้องโอ้ยอย่ามาจากถังขยะถังขยะคอยปิว <laughs> น้อง เพิ่นย่านกันลูกเขียบรถเพิ่นเอารถเข้ามาข้างในพี่น้อง เพิ่นต้องได้เอารถเข้ามาข้างใน ย่านลูกเห็บลงนี่คือซาจังว่าแต่บ่แรงบ่ฮู้ของ จะเฮ็ดให้หัวกระจายข้าวเบิ่งหัวกระจายข้าวพี่น้อง จะเบิ่งหัวกระจายข้าวเบิ่งฐานขึ้นไป แต่ว่ามันเอ็นไปทางไหนเจ้า
คนหน้าหัวกระจายข้าวเบิ่งล้มหวดนี่เอาพี่น้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เพิ่นมากาด หลังฝนตกมาให้เบิ่ง ตอนฝนตกประกาศทายพี่น้องใจบ่ดีดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เย็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง
คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะคุณพ่อกำลังมาเบิ่งอยู่โอ้พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ขอประกาศไทยมันผัดมาทางผีมันปั่นค่ะพี่น้องปั่นสายปั่นขวาปั่นสายปั่นขวา อันนี้คือเงียบเลยเด้อค่ะต้นบกฮุ่งกับเอ็ดพ่อ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ชมคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคิดอยากน้ำซุปเพิ่นอยู่ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยจะหั่นได้สิจมเนาะค่ะเนาะไปรอบแรกว่างหันนี่กองอ้อยมองอยู่3หน่วย4หน่วยตัวถ้าได้ออกไปเบิ่งอีกอยู่ สิได้ออกไปเบิ่งอีกอยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ว่ากระจายข้าวค่ะ
เอ็ดพ่อ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ชมคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะคิดอยากน้ำซุปเพิ่นอยู่ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยจะหั่นได้สิจมเนาะค่ะเนาะไปรอบแรกว่างหันนี่กองอ้อย
มา พี่น้องคะ ว่ากระจายข้าวค่ะไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบกฮุ่งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณอีกพี่น้อง
อันข่อยเอ็นแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ็นมาทางพี่ดอกค่ะเพิ่นเอ็นไปทางน้ำสลิง <laughs> สลิงดึงอยู่แต่ที่สลิงดึงไปพี่น้อง <laughs> สลิงดึงไปเพราะ
ไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบกฮุ่งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางคุณกลับขึ้นเอ็นไปทางคุณอีกพี่น้อง
อันนี้พี่น้อง จากฐานลมๆอันนี้ฝนซาแล้วฝนซาแล้วพี่น้องซาแล้วตอนฝนตันแล่นวนกันอยู่ ย่านแห้งพี่น้องมันล้มแห้งคักปวด ล่ะมันดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เอ็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะคุณพ่อกำลังมาเบิ่งอยู่โอ้พี่น้อง เอ็นแล้วค่ะพี่น้องเอ็นแล้วมาอีกรอบนึง ใครอยู่จากบ่มาทางเฮียน มาอีกรอบนึงนี่บักม่วงข่อยปั่นอยู่คือยังนี่ หล่นล้นดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เอ็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะคุณพ่อกำลังมาเบิ่งอยู่โอ้พี่น้องข่อยเอ็นแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ็นมาทางพี่ดอกค่ะเพิ่นเอ็นไปทางน้ำสลิง <laughs> สลิงดึงอยู่แต่ที่สลิงดึงไปพี่น้อง <laughs> สลิงดึงไปเพราะไม่เอาอิงอันพิงอันต้นแค่ไว้พี่น้องรู้พี่ต้นแค่ออกคนสักอยู่ทางพี่ มาน้ำหัวกระจายข้าวพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหัวกระจายข้าวกว่าสิมาอีกบ่ หันมาอีกคือนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมะม่วงจากมีหมากพี่น้องรกๆออกไปไกลบ่ได้ฝนอยู่ในตลอบนี่ ไม่เอาอิงอันพิงอันต้นแค่ไว้พี่น้องรู้พี่ต้นแค่ออกคนสักอยู่ทางพี่ มาน้ำหัวกระจายข้าวพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหัวกระจายข้าวข่อยเอ็นแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ็นมาทางพี่ดอกค่ะเพิ่นเอ็นไปทางน้ำสลิง <laughs> สลิงดึงอยู่แต่ที่สลิงดึงไปพี่น้อง <laughs> สลิงดึงไปเพราะ บักม่วงได้เป็นถุงได้เป็นสอบพี่น้อง บักม่วงข่อยปั้นอยู่ให้ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องย่านแฮงให้เบิ่งผลงานหัวกระจายข้าวว่าสิมาอีกบ่ หันมาอีกคือนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบักม่วงจากมีหมากพี่น้องรกๆออกไปไกลบ่ได้ฝนอยู่ในตลอบนี่ มันดึงฟังเดียวสลิงดึงฟังเดียว เอ็นไปแล้วพี่น้องสิได้แซง
คุณพ่อมาเบิ่งอยู่ค่ะเนาะค่ะ คุณพ่อกำนันมาเบิ่งอยู่ โอ้ พี่น้อง ไอ้นั่นกันซ้ำไหนพี่น้องว่า ต้นบักฮุ่งจากตรงตรงตรงเอ็นไปทางพุ้น กลับขึ้นเอ็นไปทางพุ้นอีกพี่น้อง อันว่าสิมาอีกบ่ คันมาอีกคือนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย บักม่วงจากมีหมากพี่น้อง รกๆ ออกไปไกลบ่ได้ ฝนอยู่ในตลอบนี่ มันดึงฝั่งเดียว สลิงดึงฝั่งเดียว เอ็นไปแล้วพี่น้อง สิได้แซง คุณพ่อมาเบิ่งอยู่